สวัสดีครับ
อ่าเฮียเนี่ย
เราคือ Red and List
เฮ้ย
เล
ไอ้ฟักรถกูพัง
Seven เราคือ Seven แลนซิ่ง
โอเคเดี๋ยวต้องประกอบรถกูก่อน
ครับ
ตียังไงวะ
ถ่ายถ่ายที่รถมึงมั่งนี่
เออแต่ละกู
นี่รถ อ่า
นี่รถผมครับ
ชื่อ
คอบรางูเขียวกัดบาด
อืม
ครับ ข้างกาวกะหรี่
อืมส่วนของผม ซูมซูมอ่าชัดเจน <coughs> เฮ้ย แมงป่องไร้เขี้ยว
ดูหน้าคนขับหน่อยเนี่ย
เงียบพอสอง แมงป่องไร้เขี้ยว งูเขียวอ๋อของมึงนี่หว่า <laughs> แมงป่องไร้เขี้ยว นี่ Seven อีเลเว่น <laughs> มันไม่ซูมเหรอโอเค
ไอสัตว์โน่จะมีอีก
วันนี้เราจะมาแข่ง
วันนี้แข่ง เรียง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 รถก่อน
แข่งขัน Seven แลนซิ่งกลางปี
นี่
โอ้ยเย็นเอง
เปิดตัวด้วยลูกที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกติกาก่อนกติ
กติไก่
เอ้ย
กติกุก
เอ้ย
กติกิก
เอ้ย
กติกุก
กติกา
กติกา
กติกาเอ้ย
เอ้ยไป
กติกาครับ
เอ้ย
พอแล้ว
ครับผม
นี่ครับ จุดสตาร์ทเราอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วเส้นชัยเราอยู่ตรงนู้น
เส้นชัยคือ
ที่
พอ
กระดาษสีสีน้ำตาลนะครับ
ยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเอา
โอ้ยากยาก
เส้นชัยเราอยู่ตรงนั้นครับ
มาแล้วสนใจไหม
กระดาษสีน้ำตาลนะฮะแต่ว่าถ้าใคร
เฮ้ย เสียงมัน มึงตัดทำไมอ่ะ
รถใครวิ่งไปชนหญ้าเราถือว่าเฟลครับ
เย็นมันตัดทำไมไม่เป็น
อ๋อ
ฟาวไอ้สัส
ไม่อย่างนี้วะเส้นนู้วะเส้นนู้เลยดิเส้นนู้เลย
ว่า เส้นไหน
เส้นนู้เส้นนี้เลย
ดี
เส้นนี้นะ
โอเค
เส้นนี้นะ
โอเค
เฮ้ยเขาถ่ายทำมึงอยู่มึง
จัดจัด
อ่าเส้นนี้
เดินเกลียดเลย
จัดจัด
ใครรถใครมาจอดได้ตรงนี้ใกล้เส้นนี้ที่สุด คนนั้นชนะนะครับผม
ครับ
แต่ถ้าเกิดโดนเลยหรือโดนโดนหญ้าปุ๊บแพ้เลย
โอเค
อืม
เริ่มต้นด้วยลูกที่หนึ่ง
ไปเลยหลบหลบไป อ้าวหนึ่งลากเลย
เอ่อ แลนซิ่งค้างคาวกะหรี่ เริ่มจะสตาร์ทตัววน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 
โอเค
พอไหมครับ
วนวน
ชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
ขอขอขอเสียงเครื่องยนต์หน่อยฮะ
ครับกะกะกะลี
เจนนี่เดอะแบส
ว้าวโอ้โหดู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 โอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้ย
ไปดูครับผมไป้ดู
โอ ยโอ้ยโอ้ย้
โอ ยไม่ชนนะครับแต่ว่าเลยเลยมา
เป๊ะ ไม่เลยสัตว์
เลยนะครับผม ไม่เลยอะไรเลยนะครับผมต่อไปครับ
ไอ้ตุ๊ดเลยตุ๊ด
เริ่มต้นด้วยลูกที่สามไปไปไป
โอ้ยแต่ฟัก
มาแล้ว
ถอยไปแล้วครับ
อ่า
ไปเลยคอบรางูเขียวกัดปาก ไอ้
เดี๋ยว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 
เอ๊ะ
เอา
โอ้เลยครับผมเลยไปไกลเลยครับผม
กากมากเลยฮะ
แหน
จบ่เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง
มามาไอ้ สกอร์เปียน
นี่นะครับผม อาคันสุดท้ายนะครับหมายเลขเก้า แมงป่องไร้เขี้ยว
อืม
ไอ้สัตว์เมื่อกี้คนละชื่อกัน
อ้าวจริงเหรอ ชื่อนี้แหละ แมงป่องไร้เขี้ยว Seven อีเลเว่นตื้อดืดตื้อดืดนะครับผม นะ นั่นคือสนามหญ้า
มึงอย่าชนท้ายกูนะ
ใช้หนึ่งสองแล้วต้องมีการคำนวณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกช่องนะครับผม
อย่าชนตูดกูนะเว้ย
เฮ้ยเก่งไอ้เก่งไอ้เก่งกูจะดูไอ้เก่ง
หกช่องก็คือนี่ ไปหนึ่งช่อง นี่คือ หกช่องแล้วแล้วก็แถมอีกนิดจิ๊ดแต่
อ่าไอ้เก่ง
ไปนะครับ
ไม่ถึง
ไปเลยแมงปองไร้เขี้ยว งูเขียว
ไม่ใช่ไอ้สัตว์มึงอยู่ของ
เดอะแบท เหมาหมดแล้วหลายตัวแล้วไปแล้วแปดไอ้เหี้ยไปกระตุกนิดนึง โอ้โห
บ้า
อะไร
ไอ้แจ็คแพ้เพื่อนอ่ะ แจ็คแพ้เพื่อนอ่ะ
กาก
โอ้
กาก
ผู้ชนะนะครับเอาขึ้น
เฮ้ยอย่าดังอย่าดังอย่าดังดิ
ขึ้นแท่นแท่นที่หนึ่ง
ไหนไหนแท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 น
อัน ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมึงมึงตั้งข้างล่างขอบคุณ
จัดมาจัดมา
นี่ครับ
โอ้ย
นี่ฮะ ขอสาประกอบเลยฮะตึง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 
ตื้อดีดู
จุดโพจุดโพ
ตื้อดีดีตื้อ ตื้อดีดีดู
ดูดู ดู ดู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 
ดอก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 
ดู ดู
นี่คือที่หนึ่ง
ดอกดอกดอก
ที่หนึ่งได้แก่
ข้างคาวกะหรี่
เจนนี่แบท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 ที่สองลงมาเป็น คอบบ้าอะไรนะ
งูเขียวกัดบาด
เอองูเขียวกัดปาดตะภาพตาบตะปาดคอกะหรี่
นะฮะ ที่โหลครับกากมาก
และที่สามคนนี้เป็นมือใหม่หัดขับนะครับผม
โอ้โหแม่งมือแก้เตย
แล้วแมงป่องไร้เขี้ยวมือมือเขียวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมดอบดอบดอบนะครับ
ดอกดอกดอกอ่ะครับปิดรายการครับผม
โอเคครับผมวันนี้ลากันไปก่อนก็
ชิวไปชิว
กับผมเอ่อสมชายเข็มกัดนะครับผม
โดนแน่มึงโดนแน่
กลับ
หันข้างหันข้างหันข้าง
ครับผม นี่ครับอะไรนะเพลงของมัน อะไร
ต่างคนเข้าใจ
แต่ ต่างคนต่างพูดไม่ออก ลากันไปก่อนนะครับผม
โดนตีแน่มึงโดนตีแน่
วืบ